อยู่ไกลกังวล ชนชื่นช่ำหาดทรายและน้ำน้ำไกลเศร้า ไม่มีหาดไหน งามเทียมเท่า คลื่นครวญคลอเคล้า วอนรักฟัง คำคืนไม่เหงา เราเริงสุข ไม่มีความทุกข์ ใดมาบัง ได้ยินแต่เสียงดนตรียัง สนุกกันทั้ง ยามค่ำคืน
พระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าของพระมหากษัตริย์ ไม่ได้ทรงปกครองก็จริงอยู่ตามรัฐธรรมนูญ แต่ทรงปกเกล้า ประชาชนชาวไทย มาตลอดระยะเวลายาวนานมาก พระดำรัสขององค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ก็คือข้าราชการมิใช่อภิสิทธิชน หากแต่จะต้องบำเพ็ญตนให้เป็นแบบอย่างของคนดีแก่สังคม
นี่พระองค์ท่านก็รับสั่งไว้เนี่ย มันเป็นหน้าที่ของทุกคนเลยต้องทำต่อ ท่านทำมาตั้ง70 ปีแล้ว วันนี้ท่านเสด็จอยู่ข้างบน ตอนนี้เหลือเราแล้วนะ ใครจะทำแล้วต้องช่วยกันทำ วันนี้รัชกาลที่10เราสร้างจิตอาสามากระตุ้นอีกทีนึงเพราะฉะนั้นหนึ่งต้องหยุดสองต้องแก้ สามต้องฟื้นฟู นะเหมือนอย่างพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งสืบสานรักษาต่อยอด
คุณไป search ดู ว่าในนายกรัฐมนตรีประเทศใด เป็นนักรบได้อย่างพระองค์ คุณไป search ดูว่า ประธานาธิบดีประเทศใด เป็นนักรบได้อย่างพระองค์ แล้วคุณไป search ดูได้ ว่าพระมหากษัตริย์ประเทศใด เป็นนักรบได้อย่างพระองค์ ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูถึงใช้คำว่าพระองค์คือนักรบที่เก่งที่สุดในโลก ในฐานะผู้นำของประเทศ
อยู่ไกลกังวล ชนชื่นช่ำหาดทรายและน้ำน้ำไกลเศร้า ไม่มีหาดไหน งามเทียมเท่า คลื่นครวญคลอเคล้า วอนรักฟัง คำคืนไม่เหงา เราเริงสุข ไม่มีความทุกข์ ใดมาบัง ได้ยินแต่เสียงดนตรียัง สนุกกันทั้ง ยามค่ำคืน